มันเป็นไหนวะเนี่ย ก็เผ็ดไหนแหละ เป็นไพ่นี่ไหมครับ
เป็ดเฮานี่แหล้ว
มันไหนวะเนี่ย
ไหนแล้ว
ใครเอามา
เอาเลี้ยงนี่แล้ว
หม้อบะ
สบายดี
หม้อหายบะ
สบายดี
ไพ่บะลุง
เป็ดเฮาเองนี่แหละ
ป้าหม้อมาหายบะ
บ่เป็ดเฮาเลี้ยงแต่ได้มา
อ้าว
อ่ะทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสุหมองสุบอนเด้อพอๆกันยามสวยๆพอประมาณพี่น้อง
ไม่ได้บอกหม้อเลี้ยงเลยสินะ
บรรยากาศฝนตกลินเนาะครึ้มฟ้าครึ้มฝน เขาหัวเขาสวนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ สิหาของฝากหมากลาไปตอนเอื้อยตอนน้อง พอคอมเพิ่นสิออกไปกวดสุขภาพมื้อนี้
สบายเลยพี่น้อง
ก็เลยให้เพิ่นเอาออกไปอั่นยายพี่ยายน้องเลย ปะมันสิสวย ไปต่อเอาบักเรือไม้อั่นไปตอนลุงก่อน สิมีอีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะสิไปตอนพี่ตอนน้องมื้อนี้ <laughs> ไปหาไปส้มน้ำกัน ตอนผู้ใดแหน่ ให้พอเข้ามาออกทางนอกพอห้ามเข้ามาทางใน ตัวสิออกนอกบ่อ้าว หัวคือเปิดไว้ ต่อยไปมือก่อนนะเจ็ดแปดหมากมามือนี้ใหญ่อีกแล้วพี่น้องบ้ามือสามสี่มือเองเนาะ บ้าสามสี่มือหนึ่ง มาเบิ่งมือนี้สิได้จักหน่วยเนาะพี่น้อง เป็นสิบปลายผมจักเนาะกาวา ปอนมาขอยสิ มัดขอยสิแม่นทางใน ตอนนี้ก็ต่อยบักเหลี่ยมไม้แล้วเลยเนาะพี่น้องแต่ยังบ่ทันได้กวาดเบิ่ง ว่าได้จักหน่วยเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้บุญห่อข้าวเลยได้พี่น้องเอ้ยอาทิตย์หน้านี่
ทิศหน้าบ่
อาทิตย์ชิมานี่ก็แม่นนะนี่
ได้บ่ผิด
วันเสาร์วันศุกร์นี่กล้วยสุกคาเครือพี่น้องเอ้ยผู้ หับเนี่ยได้ค่ะถือกล่อง
เออมาไปดัง
หับแม่ตะคอม
หักข้อได้ความเลย บัก
มาเบิ่งน้ำกันว่าสิมีจักวีเนาะพี่น้อง
บ่
อ้าวผู้ได้เปิดได้ไว้ถึงบ่ได้วะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆตะคอม อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ เรียบร้อย
นี่ เอามาเลย
อ่าอ่า
ลงแบบนิ่มนวล
หยุดหยุดหยุด
เลย
ปาดเอา
ปาดเลย
ปาด เออ
หยาบที่ปาด
ไม่ยับ
ปุ่มตกแตกซะเนาะ
เอามาเลย
นี่แหละพี่น้องแนวสิได้เป็นของฝากหมากลาไปให้พี่ให้น้องก็ได้เนาะ ป้าจักสิแม่นจักวีเด้นี่นะ หามบ่พ่อคอม ป้าตสุกขากสุกแหน่จนพอดีห่อข้าวต้มคาเครือ
เออคันบ่มีก็ซ้ำนี่ล่ะเรื่องก็แม่นยังห่อมันหักบ่นุ่ม มันแข็งกันอยู่ โอ้โอ้โอ้
แม่ลืมหมอดใดแล้วขึ้นไปบังใดนี่
เออ
หนกไปเห็ดห้างใส่องยุงอิงยิงอยู่เนาะ
หมดไปทางตกโอ้หมดบาท
ป้าตัวหมดเอาลงหลุมเท้ามันสิลามไปหาอีแม่กับบักฮำน่ะ
หมด
หมดไปอย่าง
หมดแต่นไว
หมดดำหมดไว
โอ้ยหมด
อย่ามันตัว
หมดขั้น
หมดแหล่นรีบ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 คันพ้นสิตกน่ะเพิ่นฮู้คือหยังนี่คนไข้คนอีหยังหั้นเด้
ได้คนไข่ยังหมากฮะคนโตกัน
<laughs> คนไข้หนีได้คันฮู้จักได้คันพ้นสิตก
ไปไม่ไปกินเกลือ
คนไข้ขึ้นไปบ่อนสูงว่าซั่นซะหมดอันนี้น่ะ
แต่งแล้วแล้วบ่เออลืมเขาเรียกว่าคุณค่ะ
มัน มันฮู้ว่าฝนสิตกนะมันฮู้ก่อนเราอีก ฝนสิตกแรงตกค่อย สงสัยเพิ่นมีแนวสัมผัสได้เนาะ
ตีหยัง วีสุดท้ายยังสุก
เออมีลูกหลาหมู่
เกือบสุด สุกเกือบสุด
แน่
เรียบร้อย
แน่ได้สิคู่กันทำแม่
ไผแหน่
ฮอดประถมก็อยากได้ซองสมุยก็อยากได้ซอง หวีหนึ่งมีสิบหกหน่วยแต่ละหวี เมื่อให้ มักลิไม้นะเบิ่งดูมีจักหน่วยแบ่งมาให้พ่อเฒ่าสันแหน่เฒ่าบ่ทันให้ลาจักเทื่อปีนี้
ปิดมาซึ่งนั้นได้จะถิ่มซื่อ
ทิ่มใส่ไปยายให้เขาเจ้าจนเบิดล่ะ
เรียบมา
สิบเอ็ดหมากเอาให้พ่อเฒ่าสันจักหาลุงหนึ่งหก น้อยใหญ่จับใส่กัน
ๆเบิ่งป๊อกป๊อก ป้อนเขาแล้วได้นี่เนาะ
ป้อนก็บ่กิน อันนี้มะพร้าวหาว เอามาให้ให้ย่า เฒ่าคอมเจ้าสิเมื่อส่งให้ย่าบ่เฒ่าคอม ฮะ เจ้าสิเฮ็ดหยังซะ
โดยพี่โดยแล้วเถอะ
บ่เจ้าสิเมื่อส่งให้ย่าบ่มะพร้าวหาวกับก้อย
ไปไม่จะกินมังกี้แล้วนี่
โอ้ยอยากกินมังกี้พี่น้องเอ้ย
แต่กามักนาวคือบ่ปิดเอาแน
โกโก้แจ้งแล้วนี่
่
สองสี่หกอันนี้มาให้ลุงหนึ่งเด้อ
เจ้าโกโก้วันนี้เจ้าโกโก้
โอ้เฒ่าอัน อันนี้ก้อยพี่น้องพอ
เออว่าทำกระยา
พอคอมกินยังวะพอคอม กินยัง
หวานเนาะ
ยำกรอบแกรบกรอบแกรบอยู่ผู้เดียว อันนี้ก้อยหัวเขาใหญ่เนาะพี่น้อง
เอิ้นว่าของยาย
เด้อแนวได้เมื่อให้เมื่อให้อันเมื่อให้ยามื้อนี้นะ เมื่อให้ยาเท่าคอมนะมีมะพร้าวหาวก้อยแล้วก็กล้วย หมากลิ้ไม้นี่จะไปให้ลุงหนึ่งตัวนี้น่ะสิมาให้พอเฒ่าสั่น เฒ่าสั่นอยู่เฮือนเทิงนี่แหละพอคอมเพิ่นไปปักซองเพิ่นแหวให้เลย กล้วยก็เมื่อให้ปลานิ้งแน่เมื่อให้ยาแน่ อ่ะแล้วพี่น้องของผักหมากลา เฒ่าคอม จะสิเมื่อหาปู่กับย่าบ่มื้อนี้ ปานิ้งเราอยู่เฮือนนี่บ่ถามเมื่อแต่เก่าก็คือบ่ค่อยเห็นคนอยู่เฮือนเนาะ กลางคืนเลยแล้วเขามานอนบ่ จะจะเอาเมื่อเขาหน้าเลยได้นี่เนาะ
ก็ฮอดนั่นแหละ
พอค่อมเพิ่นก็เมื่อดูอยู่เมื่อเมื่อหน้ากับพี่น้องเพิ่นทำบ่ได้ถ่ายคลิป มี เอฟ ซี เพิ่นถามเขามาได้ช่วงหลังนี่ ปู่ย่าก็ มียังอยู่บ่เพิ่นว่าคือบ่ได้เห็นแม่ค่อมเมื่อหาจักเทื่อเพิ่นว่า บ่ค่อยได้เมื่อพี่น้อง
ยังยากหางยาว
หางยังยาวนี่นะนี่นะนี่นะ
เออหางยาว
พุ่นแลถ้าไอ้ที่ใหญ่กว่านี้จักหน่อยพุ่นละ หามหาม ติงน้องติงน้องติงน้อง อ่ะคือมืดแล้วถ่าวแต่ถ่ายถ่าวไอ้ที่คือมืดแท้นี่นะบอกโอ้ย อ่าเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องแบ่งสรรปันส่วนเครื่องฝากของต้อนให้พี่ให้น้องก่อนสิฮอดบุญห่อข้าวเนาะ กล้วยก็ได้เท่าไหร่เอาเมื่อหันซาสองเนาะสี่หก เอากล้วยหกหวีได้เนาะแม่ ได้กล้วยหกหวีพี่น้อง ย่านบ่คู่กันทำอีทเนาะก็เลยอันผู้อยากได้ซองผู้อยากได้ซ้ำก็มีสรุปแล้วก็คือสิได้ผู้ละหวีนี่แหละพี่น้องเอ้ยแจกยายกัน ปันกันกินเนาะยามบุญยามศีล สมมาพาควรพี่น้องพอค่อมเพิ่นก็เมื่อส่งแล้ว ถ้าแม่ก็กินข้าวอยู่เด้เนี่ยนะจำแจ่ว
น้องหำ
อีหยัง
เพชรเด้ โอ้ยหลานกูก็เบิ่งให้แพ้แวะอยู่เนาะ
กินข้าวกับแจ่วปลาแดกบ่มีแนวกินเพิ่นว่า
อืมขาดของกินมาเนี่ย
กล้วยสุกก็บ่อยากย้านเป็นหวัดบ่
กล้วย กล้วยชุกกับบุคือยากยันเป็นวัดแห้ง
อืม
เนาะหำ โอ้ยจะบ่เบิ่งเฮ็ดแพ็กแวกเลยเนาะ
<laughs> อ่ะสมมาพาควรแล้วพี่น้องแม่ค่อมก็สิได้ปิดคลิปวิดีโอไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะแล้วก็สิเอากล้วยไปส่ง เขาเจ้าก่อนนี่แหละเอื้อยน้องในข้างเรือนนี่แหละ เอาไว้ผัดย้านรักษาบ่กุ้มมันสุกแล้วก็เลยอันนั้นเอาไปส่งให้เพิ่นให้มันแล้วเนาะ
พ่อคนนี้บอก
จักเด้เขาเจ้าไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่ได้ไปจักปานนี่
ขับแล้วไปแล้ว พอพอเพื่อนเขามึงแล้วแม่งั้น
อืม เอาพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สบายดี